สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ถือว่าเป็นวิดีโอสุดท้ายแล้วนะครับ นั่นก็คือการ Export งานออกไปใช้นะครับผม โดยการ Export งานออกไปใช้เนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยก่อนที่จะทำการ Export นะครับ ก็คือเราจำเป็นจะต้องตรวจสอบไฟล์หรือว่า Preview ไฟล์เป็นครั้งสุดท้ายดูว่าไฟล์ที่เราทำมาเนี่ยครับผมมันเรียบร้อยหรือยังหรือว่ามีได้ส่วนใดเกินหรือเปล่านะครับผมสามารถที่จะ Preview เช็คก่อน จากนั้นเราก็จะไปนะครับทำการ Export เพื่อไปนำไปเผยแพร่อีกทีหนึ่งนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับผมได้ทำการนะครับตัดต่อเอาไว้แล้วนะครับ โดยมีการไม่ได้ใช้เทคนิคนะครับผมที่ซับซ้อนหรือว่ายุ่งยากเลยนะครับ ผมอาจจะใช้เทคนิคในเรื่องของการผสมผสานระหว่าง transition นะครับผมที่มีไม่ได้ยุ่งยากมากนะครับ แล้วก็ใช้การใส่ title นะครับผมใส่ title หรือว่าพวกตัวหนังสือต่างๆเนี่ยเอามาเป็น เหมือนเป็นเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ ก็ สามารถที่จะประยุกต์ใช้จากเครื่องมือพื้นฐานนี่แหละนะครับ แต่สร้างงานที่มันดูน่าสนใจมากขึ้น เอาเป็นว่านะครับไปดูงานนะครับผม ก่อนที่จะนำไปเผยแพร่ดีกว่าครับ โอเคนะครับผมก็อาจจะมีนะครับเรื่องมีปัญหาเรื่องของเสียงนิดนึงนะครับ แต่ว่า ผมก็เดี๋ยวผมลดเสียง ลงนิดนึงแล้วกันนะครับ จะได้ โอเคนะครับ น่าจะโอเคแล้วนะครับผม โอเคแล้วเสียงน่าจะโอเคแล้วครับผมคราวนี้นะครับหลังจากที่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการ export ไปที่ File นะครับ เราไปที่ Export นะครับ จากนั้นก็คลิกที่ Media ครับ และหลังจากนั้นนะครับรอสักครู่นะครับจะมีหน้าต่างปรากฏขึ้นมา ซึ่งหน้าต่างนี้นะครับมันจะทำให้เราเนี่ยกำหนดคุณสมบัติของไฟล์ที่เราจะ export ออกไปใช้งานนะครับ ว่าจะเป็นไฟล์ประเภท AVI หรือว่าเป็น HDMI เป็นMP4 นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ ตอนแรกมันจะให้เลือก format ก่อนนะครับ โดยในช่อง format เนี่ยผมแนะนำให้เลือกเป็น H.264 นะครับ H.264 เป็นค่าที่ได้รับการยอมรับโดยทั่วไปนะครับ จากนั้นตัวที่2เนี่ยก็คือ output name นะครับ ให้เราทำการเปลี่ยนชื่อนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราคลิกตัวนี้ มันจะทำให้เรารู้เลยว่าเราจะเอาวิดีโอของเราเนี่ยไปเก็บไว้ที่ไหนนะครับ เราก็หาที่ที่จะค้นหาได้ง่ายนะครับ โอเค อันนี้นะครับก็ Final Avenger นะครับ Avenger Series นะครับ Promotion at Final นะครับ ของผมก็จะใส่ประมาณนี้เพื่อเอาไว้ว่าจะได้รู้ว่า อ๋อ หรือว่า for publication นะครับ publication ก็สำหรับการเผยแพร่นะครับผม จากนั้นก็ทำการ save นะครับ ไฟล์ที่ได้จะเป็นนามสกุล mp4 นะครับผม จากนั้นนะครับเราก็ให้เลือกนะครับตรง preset นะครับ เมื่อกี้ผมลืมบอกไป ผมนี่จะนำไปใช้ในนะครับใน YouTube นะครับ ผมก็เลือกเป็น YouTube 1080p Full HD นะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีนะครับ ก็เอาเป็น High Quality นะครับ เป็น 1080 HD ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม แต่ผมเอาเป็นของ YouTube ละกัน จากนั้นนะครับเราก็แค่กด Export นะครับ เมื่อเรากด Export ไปนะครับ เดี๋ยวให้รอสักครู่นะครับ มันก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาเป็น Encoding Sample Video นะครับผม มันก็จะทำการ process นะครับ หลังจากนั้นก็รอนะครับ ระยะเวลาว่ามันจะใช้ระยะเวลาในการ render นะครับ ประมาณกี่นาทีนะครับ estimate time remaining นะครับผมตอนนี้มันก็กำลัง process encoding อยู่นะครับ จากนั้นมันก็จะทำการ rendering นะครับผม เพราะฉะนั้นวิดีโอนี้นะครับเป็นวิดีโอที่ค่อนข้างจะง่ายนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ขอให้ทุกคนนะครับสนุกกับการตัดต่อแล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรนะครับ ก็สามารถที่จะสอบถามมาทาง inbox ได้เสมอครับสำหรับวิดีโอนี้มีเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ